นี่เรามาอัปเดตอาการของคุณตาทองใบนะครับเนี่ย
ถอยไป ถอย
โอ้โอ้โอ้
ไป บอกง่ายอยู่
บอกง่ายแต่ไม่หัน
อย่าให้
หลังให้นะครับ
นะ
บอกง่ายแต่ไม่หันหลังให้นะครับ
โอ้ทำไงยะหลังหันหลังให้
บอก ใช่ครับ
พอแต่เราทำความสะอาดได้ก็
สั่งถอยนี่ถอยนะครับแต่ว่าไม่ เขาเรียกว่า
แล้วห้อยแล้วก็ดึงดึงดึงส่วนดึงเจ้ายี่ละที่คือ
ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ ได้ข่าวว่า คุณตาทองใบนี่ออกลึงแรงด้วยนะครับ
ออกลึงและออกฤทธิ์ด้วย
ออกลิงแล้วก็ออกฤทธิ์
ออกฤทธิ์ออกฤทธิ์ใส่เจ้าของด้วย
ทำไมเป็นงั้นคุณตา
ไม่รู้ คนแก่แล้วไม่รู้จักใครเลย
ก็วันนี้เรามาอัปเดตอาการของคุณตาทองใบนะครับ
ถอยไป ถอย
โอ้โอ้โอ้
ไป บอกง่ายอยู่
บอกง่ายแต่ไม่หัน
อย่าให้
หลังให้นะครับ
นะ
บอกง่ายแต่ไม่หันหลังให้นะครับ
โอ้ทำไงยะหลังหันหลังให้
บอก ใช่ครับ
พอแต่เราทำความสะอาดได้ก็
สั่งถอยนี่ถอยนะครับแต่ว่าไม่ เขาเรียกว่า ไม่หันหลังให้นะครับ เพราะว่าช้างตกมันนี่เขาจะระวังตัวมากเลยนะครับ เหมือนเขาแอบมองอยู่นะตา
แอบมองนั่นแหละ อย่าให้เผลอ
เขาแอบมองนะเนี่ย
เขาแอบมองเวลาเราเผลอ
<laughs> เหมือนเขาเล่นซ่อนแอบนะคุณตา
มา มา
โอ้โห
มา มา
ฟังขมับทางนี้นี่
ทางซ้ายไม่ออก
เหมือนจะรอเหมือนรูเขาจะตันเนาะ
ตัน
ถ้าว่าไปแกะนี่ออกเลยนะครับนี่
5 ปีแล้ว
นะ
5 ปีนี่ไม่ออก
ไม่ออก ไม่เขาเรียกว่ามีอะไรไปตันอยู่ในขมับเขาหรือเปล่า
ตันไม่มีรูเลยแหละ
แต่
แต่เคยเอาลงน้ำน่ะแกะดูมันไม่มีรู
คุณตานี่ออกลึงแรงนะครับนี่ ออกลึง กี่วันแล้วครับ เดือนยัง
2 อาทิตย์
ประมาณ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์กว่า
2 อาทิตย์1 วัน
อ๋อ2 อาทิตย์กับอีก1 วันนะครับ ก็ถือว่าออกแรงนะครับนี่
นู่นไม่ออก
พอปีนี้อ้วนเนาะ อ้วนมากเลยครับ
อ้วนแล้วไม่รู้เจ้าของ อ้วนแล้วไม่รู้จะเจ้าจากนาย
นี่แหละครับ นี่แหละครับ นิสัยของช้างตกมันก็จะอย่างนี้แหละครับ
แต่ดูลึงหวะหนุ่ม งามขาน่ะ
ใช่ครับลึงนี่ออกแรงครับผม ก็ที่เห็นใส่โซ่2 ขานี้เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แต่ดูเขาตัวใหญ่อย่างนี้นี่ ความคล่องแคล่วนี่ 100% นะครับเร็วมากครับ เร็วมากเลยนะครับ
ตกมันอย่างนี้ให้ลูกสวยมาเปลาะน้อย
<laughs> ฟังซ้ายนี่ไม่ได้ออกไม่ออก
ไม่ออกเลยเห็น
กี่วันแล้วครับ กี่ปีแล้ว
5 ปีเนี่ย
5 ปีนี้
ออกแต่ข้างเดียว
ออกแต่ฝั่งขวาฝั่งเดียว
ข้างขวากับ ลึง
กับลึง
ลึงนี่โอ้โหออก
เขาจะออกแรงไปเรื่อยๆเลยครับลึง
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
จนถึง3 เดือน ทีนี้ก็ค่อยลดค่อยลดค่อยลด
อ๋อ
ค่อยลด4 เดือนก็หมด
ธรรมดาของเขาได้เขาจะตกกี่เดือนครับ
4
4 เดือน
ออกไปจากนี้ไปจนถึง3 เดือนนี่แรงมาก
อืม
พอถึง4 เดือนไอ้ถึง3 เดือนแล้วค่อยลดค่อยลดแหละทีนี้
อ๋อ
เพราะเขาไม่กินหญ้าเด้
เขาไม่กิน
ไม่กิน
ออกแรงนี่ไม่กิน
ไม่กินกินแค่พออยู่ได้
กินแค่คำไม่ถึงรถไฟหนึ่งไหมรถไฟถึงไหม
ถ้า ทั้งวันถึงแต่ว่าจะกินแต่ยอดนะ
อ๋อ ไม่กินต้น
โอ้ต้นไม่กินเลยเทวดาเลือกเลย
อืม <laughs> ขอบคุณ
เอาใจยาก
เอา
แต่ว่าบอกได้นะ บอกถอยก็ได้บอก ถอยไปแต่ถ้าเขาขยับมาเลยอย่าไปสู้อย่าไปยืนอยู่ บอกให้อยู่ไม่อยู่หรอกบอกให้หยุดไม่หยุดหรอก
มาเลยเต็มเครื่อง
เต็มเลยแหละ 100% เลยแหละโดดมาแทง
อ๋อ
100% เลย
คือสั่งได้ปกติ
สั่งได้แต่ว่าถ้าเขา
แต่เราก็ต้องดู อ๋อ
เดินมาปุ๊บ เราบอกให้เขาอยู่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วเราถอยเลย
ครับผม แต่ดูปีนี้นี่อ้วนมากเลยนะครับอ้วนมากเลย
มันยังไงกินยาบำรุงทุกวัน
ดูฝั่งนี้นะครับ
ยาวิตามินทุกวัน
แดดกำลังสวยเลยนะครับนี่ สีผิวโดนแดดนี่สวยมากเลยคุณตา โอ้สุดยอดเลยครับ สมกับฉายาช้างที่สง่างามที่สุดของจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ รอ ดูเขานิ่งๆนี่ ไม่
นิ่งมาก
ดูเขานิ่งนี่ แต่ห้ามไปทำอะไรให้เขาอันนี้โกรธนะครับนี่ไม่ได้
ให้ห่างจะ3 เมตรพอดีเลยจะได้
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ถ้า1 เมตรนี้อย่าไปเลียนแบบ
<laughs>
จม ได้จังหวะโดดเอาจริงๆเลย
ครับ
หลบไม่ทันหรอก
เร็วนะครับนี่ถึงจะตัวใหญ่ขนาดนี้นี่เร็วครับ
ข้าวทุกวัน ลงทุกวัน
ดูครับ
พวกไอ้เราแต่ให้
ก่อนเนื้อตัวก็ดู บึ๊บเลย แต่คำมาฝั่งซ้ายนี่ดูเหมือนจะออกแต่ก็ไม่ออกนะคุณตา
ไม่ออก
เห
บวมเต็มเลยนั่น
มือนจะบวมๆนูนๆครับเหมือนจะนูนๆอยู่นะครับนี่ เห็นกับผมไหมครับ นี่ครับนูนๆตรงนี้ครับ นูนเป็นวงกลมเลยเนาะคุณตา
รวม
เหมือนมีอะไรอยู่ในนั้นเลย <laughs> นูน
มีน้ำมันแหลอยู่นั่นถ้าเจาะได้เลย ก็ปั้นทุบนี่ เลยแหละ
ๆน่าจะออกเลยเนาะ
เหมือนเราฉีดยาเลยแหละ ตอนปีนั้น ปีแรกเนาะมันมาอยู่นี่พวก พอเริ่มจะตกเกตมันเจาะ เจาะเจาะ ก็ปั้นทุบ ไปเลยอู้
กระเด็นเลย
กระเด็นเลยเหมือนเราเล็งยา
โอ้บวมหมักฝั่งนี้นี่บวมครับ บวมแต่น้ำมันไม่ไหล
ไม่ไหล ปีหน้าจะเอาสว่านว่าเจาะ ให้มันมีรูอยู่ รูเก่ามัน
เค็มเลย เค็มเล็กๆไหม
ถ้าเราทำเป็นรูถ้าเราทำ นี่มันก็จะเป็นแผลสิถ้ามันแหลมมันก็จะปักเป็น
เจาะไม่ได้แล้วปล่อยธรรมชาติเลยตา
รวมเป็นแผลกลัวมันเป็นมหาสนุกนะ
ไม่เป็นแล้วครับ
แต่ก่อนมันตกมันเป็นอย่างนี้มันออกสองรูเลย
อ๋อ
แต่บอกว่าแต่มันดุกว่านี้อีก
พอๆกันนะ
มันกระโดดประจำ
ลูกจำได้เนาะถ้า นี่ก็
เริ่มแล้วนี่ก็เขาถือว่าเตือนแล้วเตือนไว้แล้วนะเนี่ยเตือนแล้วนะครับเนี่ย
เตือนแล้วเตือนเมื่อวานนี้เตือนแล้ว
มาโคบนสลาตัวไงบางก็มาคือ
เตือนแล้ว
ไอ้ที่ผมบางเสีย
นี่คือเตือนแล้วนะครับนี่
เมื่อวานนี่พูดออกปุ๊บโยนหญ้ากิน จะเอารถเข็นไปตรงตะหมอมาหมดแล้ว มาก็รู้มันตึงเนาะรู้มันตึงเราก็ถอยไปข้างตะหมอหน่อย ทีนี้ก็ จับงาเขาก็มีแต่ยกขึ้นอย่างนี้แต่ทำอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้
ไอ้เตตั้มยังไงไปไอ้เตตั้มชื่อมอกาละ
สงสัยจะโกรธมากเลยจับงาเขาไว้เด็กจับงาดันงาเขาไว้อย่างนี้ก็
อาขยันโตนั่น
แต่ลึงออกแรงครับลึงไหลเลยครับออกแรง
เย็ดบล็อกบล็อกเลยเลย
ไม่มีของดีตกแถวนี้บ้างวะเข้าไปเก็บซะหน่อย
ไม่มีใครจะกล้าไปหา
<laughs> ไม่มีขนหางสักเส้นมาคุณตา
นี่แต่ลองเข้าไปไม่ได้
มันจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แล้วใครจะกล้าไปหา
โอ้ลึงครับหยดเป็นน้ำเลยนะครับ
เห็นเสียสิงเขาบอกว่าบอลมันการุนออกเลยเลย
โอ้
ตารวยแล้วก็
จะเอาเลยแล้วบอลมันออกแล้ว
นี่ครับ นี่คือลึงช้างนะครับดูหยดสิครับ ปอกปอก ปอกปอกเลยนะครับ
ตารวยแล้วตาเจาะละมันถูกรูแล้ว
โอ
แต่รวย
้
ถ้ารวยอย่างนี้กูไม่เอาหรอก
ไดมอนด์ตู้ยา ไม่ตัวเองอ่ะ ที่แม่นเสียไอ้อัดพลึกยอซีเฮ้ย นี่แฟนครับกินนะป่าตาทำไมไม่แต่งมั่งนะป่าเอามีดไปกระแสะแสะโอ้ไปแต่งยืนอบพิธีพฤติกรรมเน่านะป่า แล้วก็กำลังแล้วก็พูด
แต่ดูกินหญ้าก็นิ่งเลยนอกคุณตา นิ่ง ครับผม ดู
แล้วก็มันนี่มันก็นั่งก็ลอย
แต่สั่งได้หมด
สั่งได้
สั่งได้ดังใจด้วย
ดังใจแต่ว่าอย่าไปเผลอ
ครับผม แต่สั่งนี่ปกติแล้วเขาจะสั่งนี่เขาจะไม่หันหน้าใส่เลยเนาะ
ถ้าเขาไม่ตรงมันเขาก็ถอยไปเขาก็ไปทำเขาก็ไปอยู่เป็นปกติเขาเลย
ครับ แต่นี่
ถ้าตกมันนี่นั่นเนี่ย เขาจะจ้องเรานิด
เหมือนเขาเล่นซ่อนแอบ
ๆถ้าเขาได้จังหวะก็มาเลยได้จังหวะเมื่อไหร่มาเมื่อนั้น
โอ้ ออกแรงครับฝั่งนี้ออกแรงครับผม ก็ วันนี้เรามาอัปเดตอาการของ คุณตาทองใบนะครับ ดูครับ ผม
เมื่อวานนี้ บอกเขามาดูว่าตาทำไมไม่เช็ดตาหน่อยไม่กล้าเข้าหรอกหนู
<laughs>
เป็นไรล่ะ ถ้าตาเข้าไปก็เอาลมเย็นมาเลย
ครับผม
มันรู้ว่าช้างตกมัน
แต่เขาไม่รู้ว่าช้างตกมันหรอก
บางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆเลยครับคุณตา
มันจะทำช้างจะทำเจ้าของอยู่บ่ ช้างจะทำใครหมอผีก็ตายเพราะผีแหละหมอช้างก็ตายเพราะช้างนี่แหละ
<laughs> ครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe
ก็มาคุยกับ
ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ
ไอ้รถ เยี่ยมเลอะเต้เลอะรถ
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม
ร้อง ร้องเต้
สวัสดีครับคุณตา สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ